สบู่นิสิตดับกลิ่นแก่แก้ผิวเหี่ยว ดับกลิ่นแก่ได้อย่างไรก่อนอื่นในเล่าให้ฟังก่อนนะฮะหอมมากกลิ่นแก่คืออะไรกลิ่นแก่คือกลิ่นของลิปิดนะฮะไขมันบนผิวหนังที่มัน oxidize กับอากาศ มันจะเกิดกลิ่นกลิ่นหนึ่งแต่เมื่อเวลาเราอายุน้อยอยู่เนี่ยนะฮะผิวหนังเรามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะทุกคนกลิ่นตัวนี้มันก็จะไม่ค่อยเกิด แต่ถ้าเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยทุกคน สารต้านอนุมูลอิสระมันน้อย ไขมัน oxidize กับอากาศปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดกลิ่นเฉพาะตัวเราเรียกว่ากลิ่นแก่ อีแก่ หอมมาก มันดับกลิ่นกายนะฮะด้วยดอกไม้ฝรั่งเศสหลายชนิดเลยแล้วก็สารให้ความชุ่มชื้นเยอะแยะมากมายเลยนะฮะมีเกลือชมพูทุกคนตัวนี้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวที่ตัวได้ด้วยนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดผิวนะฮะน้ำมันมะพร้าวน้ำมันรำข้าว rosehip แล้วก็ไนอาซานาไมด์ช่วยเรื่องจุดด่างดำแล้วก็รอยแดงรอยจากยุงกัดด้วยและที่สำคัญ ฟองมันนุ่มมาก มีสารลดการระคายเคืองด้วยนะฮะ allantoin นะฮะแล้วก็ว่านหางจระเข้ทุกคนครบมาก แล้วที่สำคัญนะคะมี BHA หรือ Beta Hydroxy Acid นะฮะช่วยเรื่องสิวอุดตันที่ตัวได้ด้วย ใครเป็นสิวที่หลังถูไปเลยค่ะ เขามีถุงตีฟองให้ด้วยอ่ะ แล้วมันหอมมันนุ่มทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ